สวัสดีเพื่อนๆชาว NASARA ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NASARA นะครับพบกับบ่าวก้องอีกแล้วนะครับวันนี้พาทุกท่านมา เปิดแปลงใหม่นะครับเป็นสวนยาง 16 ไร่นะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าบรรยากาศในสวนนี้ รกขนาดไหน เรียกได้ว่าท่วมหัวกันเลยทีเดียวตอนนี้ วันนี้นะครับ วันนี้พลขับเรากลับมาแล้วครับ พลขับน้องปิงสุดหล่อของเรานะครับ ตอนนี้ก็ เดินหน้าทำงานตั้งแต่เช้าเลย นะครับเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับว่ารกขนาดไหนนะครับ ไปกันเลยครับ ครับนี่คือบรรยากาศในสวนยางนะครับ ตอนนี้น้องปิงของเราก็ กำลังอัดเต็มที่เลยดู หญ้านะครับตอนนี้ ป่าไผ่นะครับท่วมหัวท่วมรถกันเลยทีเดียว โอ้โอ้โอ้ ดูครับ ครับก็ถือว่าแปลงนี้เป็นแปลงใหญ่ที่สุดที่เคยรับงานมานะครับ ส่วนมากแล้วก็จะเป็น สูงสุดก็ที่เคยตัดมาก็ประมาณ14ไร่นะครับนี่เล่นเก่า16ไร่นี้ ก็ใช้เวลาเยอะอยู่พอสมควรครับเพราะว่ามองไปรอบๆก็ หญ้ารกทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่อาจจะเป็นมีพื้นที่ลาดเอียงนะครับ ทำให้ตัดยากด้วยนะครับ ยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจกันหลายๆช็อตครับ จะพาไปเก็บบรรยากาศ กันเรื่อยๆนะครับ รอบนี้ดูก่อนว่าบ่าวก้องจะได้สักกี่พี ก็ให้ดูกันจุๆไปเลยครับ หลังจาก ห่างหายกันไปนานก็ตัด ช็อตสั้นๆให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆ โอ้ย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  เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ครับ ย้อนแสงสักหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดักอีกด้านหนึ่งนะครับ ยากมากครับสวนยางนี้สวนยางใหญ่ด้วยนะครับไม่ค่อยได้ตัดด้วย แล้วก็มีรากนะครับขนาดใหญ่ ส่วนมากก็จะรับเป็น สวนยางเล็กนะครับแต่รอบนี้ลอง เล่นของใหญ่กันเลย รากก็จะโผล่มาดักนะครับ ก็อาจจะ เยอะอยู่พอสมควร มาแล้วครับมาแล้วโอ้ย วิธีตัดของน้องปิงนะครับก็วนสอง ออกนะครับ ก็คือวนไปวนมาวนไปวนมาแล้วก็ วิ่งไปออกต่อไปนะครับ เป็นการตัดที่ไม่ต้องจอดรถนะครับ ถือว่าเลี้ยว ตัดหัวสวนไม่ได้เลยนะครับแล้วก็มาเก็บทีหลัง อาจจะย้อนแสงกันหน่อยเดี๋ยวผมลบให้ครับ แล้วก็อาจจะมีถอยเก็บนิดหน่อยนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อเลย ถือว่าไม่เสียเวลาในการตัดนะครับแล้วก็รถก็ไม่ต้องหยุดบ่อยๆ โอ้โห หนักไหมหนักไหม ครับถอยมาเก็บนิดนึง งานละเอียดหน่อยครับงานละเอียดหน่อยครับ ก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับ สูตรหนึ่ง เรียบร้อยไปหนึ่งโซนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ